ไปครับคุณ ได้แต่ว่าไปเลยปกติ ทางหลับ อันนี้เก็บไว้ อันนี้เอาไปพูด เนื้อนอกเนื้อนอก เอาไปพูด เนื้อนอกเนื้อนอกก็มาเศร้าเนื้อนอกตดแตงครับแตงแตงแตง อันนี้ สามสั้นใบบัว สามสั้นสามสั้น เฮ็ดตำตกเฮ็ดย่าง ตกแต่งน้ำซอครับผม เนื้อเสือเออข้าว กันล่างหลานคนโบแต่งให้เขาแบบประมาณนี้นะครับเนาะเขาจะให้มาเป็นยวงเลยเป็นเส้นหนังเอิกเลยครับผม อันนี้สำหรับ ลูกนึงหนังเอิกเห็นบ่ขนาดได้ยังยังยังแบ่งไปอีก เออขนาดได้เป็นก้อนสองก้อนนะนี่ก้อนนี่ลูกนึงเพียงนึง ยังแบ่งไปอีกเลยนะ โอ้คู่เกี่ยวกันครับผม บอกตรงบ่คู่เกี่ยวกันเลย ช่วงนี้มีแต่เผยมักนิยมครับนิยมยมยมการกินแบบเออข้าวมันแข็งนะครับเนาะ ตอนเช้าๆประมาณนี้นี่เนี่ยยามมื้อเช้านี่แถว สดๆนะครับสดทุกมื้อบ่มีเหลือครับผมขายบ่มีเหลือ โซตู้ในตู้ให้เบิ่งเลยครับยามมื้อเช้าเอ้ยยามแลง โซให้เบิ่งเลย บ่เหลือ แล้วตับ ตับยามมื้อเช้าสำหรับ ทางร้าน ปักตัวๆเลย นี่ งาม ตับย้อนบ่เห็น ตับย้อนเสียถึงหลักไปแล้ว ของแท้ ไว้จุไว้ย่างไว้ เฮ็ดเมนูใดได้หมดครับผมรังสรรค์ไปเลย มา จัดตกแต่งแต่ละเมนู อาจจะมี เดี๋ยวเฮ็ดอ่อมอันนี้หมูครับหมูมันเสา ยังมันแหละ อันนี้ดีต้มดูเสาด้วยครับ นี่ ดีต้มดูเสา แล้วน้ำตกต้มกระดูกอ่อนยังมันเสา นี่ยังมันเสากับประมาณนี้ เตรียมของนะครับ แต่นั้นลูกค้าก็ยังนั่งถ่ายถ่ายรีวิวข้างร้านมือนะ แต่วันนั้นลูกค้าก็ยังถ่ายอยู่ นะครับ ได้อยู่ครับเพื่อจะเฝ้าแค่นั้นแหละ อันนี้จะเฮ็ดอ้อมครับครับนะครับผม บางคนเพิ่งกับเฝ้าแฮง เวลาบ่เป็นเวลาเลย บางอย่างก็ตัดตอนให้นะ อันนี้ออมนะครับสำหรับออม อ่าเนี่ย ก็สิมียามเช้า ไข่หลังไข่หำหัวใจใส่ ยามเช้า งามๆ นะครับ ซอยใส่ออม ม้ามก็คือต้มอยู่เนาะม้ามต้มอยู่ ได้ม้ามสดมาครับเนาะ อันนี้จะเฮ็ดเป็นอ่อม ไป ก่อน ได้ แล้วเราสิมาเฮ็ดเป็น หอย เครื่องใน เครื่องในลาบ คะน้าก็งามอยู่ครับ แต่บ่ได้เยอะบ่ได้หลายเครื่องใน นะครับเนาะเอาไปแต่งไว้เฮาอย่างดีเลยครับ แต่งอย่างดีล้างร้านบ่ได้นะครับแบบนี้ อันนี้น้องน้อยก็ขาประจำจังได้ ดอกจอก นะครับ ดอกจอก หอยอยู่ประมาณสองหลอดเนาะ สีกเอาสีกเอาไม่ต้องปาดสีกเอา อันนี้สามสิบจีบ หรือริ้วนะครับเนาะ ทางร้านจะบอกเครื่องในขาวมาครับเนาะบอกฟอกแบบฟอกมาบอกมานะครับเนาะ นี่แหละ ซอยใส่ทุกอย่างเนาะ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็คือกันบ่ ไปก่อน เอาให้เขาเจ้าก่อนสักหน่อยนึง เฮ็ดซอย ซอยซอยซอย ไอ้ใส่ข้าว เนื้อตะโพกเนื้อตะโพกเนื้อสัน ได้หมด นี่สำหรับดี บางอย่างครับเฝ้าอะไรกับบ่ทันนะครับเนาะ ต้องสองโมงนะครับเด้อ ม้าม นี่ม้ามน้องเสาสุดยอดประมาณนี้นะครับเนาะม้าม เมื่อนี้ได้หลายครับได้จับเลยมื้อนี้ บักจับเลย ของแท้ตัวเดียวเดียว ได้สองเสร็จ อันนี้ก็ไปต้มอีกรอบนึง มา บอกบินให้เขาเจ้าจดจังหน่อยเคลียร์ของกัน บอกว่าพึ่งบ่ทันแล้วปานใดเด้อ เลื่อนหมูก่อน อันนี้ก็ซอยนะครับใส่เสือใส่ ทุกอย่างนะครับเนาะ มันแข็งใครๆก็อยาก แต่ได้บ่หลาย นะครับเนาะ ใส่ตับนะ ตับงาม มาลง ก็ประมาณนี้เนาะเมนูหลักๆก็มาสอบกับลาบดิบนั่นแหละครับผมลาบดิบก้อยเสือก้อยสับเมนูน้ำเสาเนาะ ต้มบ่คือบ่ทันได้หรอกครับต้ม บ่หมาย นะครับเนาะ นี่ สดสด ของแท้ มาใส่ถุงใส่ถุงครับ น้ำสาวเขาจะเอาส่วนมากก็ใส่ถุงนั่นแหละไปกินโรงงานกินบ้าน อ่ะ ไปก็ปอมก่อนนั้นก็เรียบร้อยแล้วเจ๊ไปเดี๋ยวอันนี้ก่อน ตัวหนึ่งอ่ะซอยคือบ่ ตัวหนึ่ง โอเคตัดตัดให้ก่อน ซอยซอย แต่ไหนก็จัดร้านยังไม่แล้วดอกเดี๋ยวเคลียร์ของแรกของมัน ซอยยำสาวก็ประมาณนี้แหละ แถวบดีก็มักได้ผู้เฒ่าก็ได้ บ่ต้อง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเคลียร์ของให้แล้วก่อน มา อันนี้ซอยใส่ตับใส่เสือธรรมดานะครับเนาะ แต่แต่คนนะครับผมจะบอกมักใส่มักแบบใดก็จัดไปครับผม บอกได้สั่งได้ ใส่บักพร้าวใส่ใส่ใส่หยัง ว่าไป ลองเบิ่งลองเบิ่ง แดงแป๊ด ดูแล้วสีสดใสน่ารับประทาน นี่ ไปตัวหนึ่งไปถือไปเลย ย่างไปเลยถือย่างไปเลย เอาละ ย่างไปเลย ตัวหนึ่ง เกี่ยวของโดยแรกนี่ไป ไปครับนี่ละบรรยากาศ อ่าโอเครู้เรื่อง ซอยซอยต้มต้มมะนาวต้มจะได้บ่เนี่ย เดี๋ยวผมมาแล่หมูก่อนนะครับสักครู่แป๊บนึงครับผมเจียล้างหมูก่อนเอ้ยแล่หมูก่อน ยังสองกับข้าวเหนียวแหล่นี่ มันกับบ่มันคากันเนาะ เนื้อสัน นะเดี๋ยวจังยาว ไปครับเดี๋ยวเฮ็ดเคลียร์ของครับมันบ่แล้วเดี๋ยวก็เฮ็ดบางอย่างก็เฮาสิตัดตอนไปได้เนี่ยครับผมทำอะไรนะครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมไป